สวัสดีค่ะ FC tukta saowsuphan channel นะคะ
และเทคนิคการขายแก่ กลุ่มอาชีพสตรีในวันนี้ จากการรับฟังคำกล่าวรายงาน นับว่าเป็นสิ่งที่ดี ที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับทุกคนที่ได้มีโอกาสได้เข้าร่วมรับการอบรมในครั้งนี้ และเป็นโครงการที่ทำให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตสตรี ส่งเสริมการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มสตรีในตำบล และสามารถนำเทคนิคต่างๆ ที่ทันสมัยขึ้นในยุคออนไลน์ไปพัฒนา งานอาชีพในชุมชนของตนเอง ได้อย่างดียิ่งครับ หลังจากการผ่านฝึกการอบรมในครั้งนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เข้าร่วมอบรมจะได้รับความรู้ ความสามารถหรือประสบการณ์ดีๆ ที่ได้จากการอบรมฝึกอบรมในครั้งนี้ ไปใช้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและครอบครัว ในโอกาสนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเคารพนับถือและขออัญเชิญพระบารมีแห่งองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เคารพ ของพวกเราชาวตำบลบางสีทุกคนได้โปรดดลบันดาลให้ผู้เข้ารับการอบรมและผู้เกี่ยวข้องทุกท่านจงประสบแต่ความสุข ความเจริญมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตตลอดไปบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดการฝึกอบรมในโครงการ ส่งเสริมองค์ความรู้ด้านการตลาดและเทคนิคการขายแก่กลุ่มสตรีอาชีพณ บัดนี้ครับ
เท่ากัน แต่โอกาส ไม่เท่ากันเนาะ ว่า เรา โอกาสของเราต้นทุนของเรา มันมีเท่านี้ เราไม่สามารถที่จะ ทำอย่างพิมรี่พายได้ เราก็ต้องค่อยๆเติบโต ในต้นทุนของเราเนาะ ก็มีเรื่องฝากไว้แค่นี้นะคะก็ ถ้ายังไงวันนี้ เดี๋ยวจะเชิญประธานสตรีมาพูดเนาะปิดการอบรม อะไรที่ได้มาวันนี้ไม่มากก็น้อยก็ยังไงก็ติชมกันได้นะคะยังไงก็นอกรอบได้เราเจอกันตลอด แล้วก็จะบอกข่าวนิดนึงอย่างอบตเนี่ยก็มีโครงการหลายๆโครงการเกี่ยวกับกลุ่มสตรีให้แต่มันยากมากที่จะ ดำเนินการเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าช่วงนี้เขาสามารถให้เรารวมกลุ่มสัก ปกติเรา40คน80คนเนี้ยไปนอกสถานที่ได้ไหมเพราะว่าการที่ว่าอยู่ในชุมชนเราอ่ะการเรียนรู้มันจะเรียกโลกแคบแต่ถ้าเราไปเรียนรู้นอกพื้นที่ปุ๊บ เราได้เห็นสิ่ง ใหม่ๆอะไรที่ใหม่ๆถามว่าของเก่าเราดีไหมเราก็ดีอยู่แล้วแต่เรานำสิ่งนั้นมาประยุกต์ใช้ร่วมกันได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นทำให้การขายของเราดีขึ้นเนาะ
วันนี้คุ้มไหมคะวันนี้มาเรียนรู้ด้วยแถมได้สูตรสาคูกับสูตรข้าวโพดเนยไปด้วยนี่ไง
นะคะ ค่ะ ได้ สูตรข้าวโพดสามารถเอาไปทำขายได้ไหมคะ
เป็นเทคนิคใช่ไหมเทคนิคให้คนอบรม
บางที เราอาจจะอยู่บ้าน ไม่เหมือนว่าเป็นอาชีพเสริมเราได้สูตรไปเราก็ลองไปพัฒนาดูแต่ของน้องเขาอร่อยจริงๆนะสองสูตรเนี้ยดูมันดูเหมือนธรรมดาธรรมดาสาคูกับอะไรนะข้าวโพดคั่วแต่มันมีเกล็ดลักเกล็ดน้อยแต่ละคนฝีมือไม่เท่ากัน ไอ้ข้าวโพด
อบเนย
เออ
ขายตลาดนัดไหนจะได้ไปอุดหนุน
ไม่คั่วแล้วคั่วแล้ว
นี่ไปเจอแล้วข้าวโพดคั่วตลาดนัดอะ ตลาด
หอมเจียว2 ขีด บางท่านอาจจะลูกค้าอาจจะไม่ชอบกินหอมเจียวมากแล้วก็ใส่ก่อน1 ขีดนะคะแล้วก็เราค่อยเพิ่มรอลูกค้าติดก่อนแล้วเราค่อยเพิ่ม นะคะแล้วก็เป็นถั่วลิสงครึ่งโล หมูบดเอามาสับอีกครั้งหนึ่งนะคะหมูบดก็ประมาณ3 ขีด 3 ขีดนะคะแล้วก็น้ำตาลปี๊บ ครึ่งกิโล1 ถุง แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งของครึ่งกิโลอีก แต่ที่นี่รู้สึกว่าจะทานหวานนะคะตัวหนูเองหนูไม่ทานหวาน หนูก็จะเพิ่มไปอีกนิดนึง แต่ถ้าก็ดูในบริบทพื้นที่อีกแหละค่ะว่าทานหวานไหมแต่ตอนเนี้ยณสูตรเนี้ยหนูใช้ถุงครึ่งโลครึ่งหนึ่ง ถุงครึ่งโล1 ถุงแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งของครึ่งโล
7 ขีด
7 ขีดครึ่ง
ขีด
7 ขีดครึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
7 ขีดครึ่ง
หนูไม่เคยชั่งไง
7 ขีดครึ่ง
หนูแบ่งเอาจากถุง หนูใช้กะ
ถ้าพูดอย่างนั้นละงง7 ขีดครึ่ง
งง 7 ขีดครึ่ง
7 ขีดครึ่ง
โอเค หนูเข้าใจหนูเองนะเนี่ย
เขาเข้าใจคนเดียว
โอ้
เข้าใจวิทยากรเนี่ย
ไม่วิทยากรคนเดียวเข้าใจ
โอเคโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่พี่น้องผม
แต่คนอื่นจะเป็น7 ขีดครึ่ง
7 ขีดครึ่ง
นี่แหละนี่แหละนี่แหละหนูเป็นคนที่แบบพอตื่นเต้นเจอไหมแล้วตื่นเต้น นะ ตื่นเต้น ค่ะแล้วก็ เราก็มาเคี่ยวลงกระทะตามคลิปลงไปก่อนแล้วก็เป็นเกลือ1 ช้อนชา เกลือป่นนะคะทีนี้เกลือป่นมันจะแบ่งเป็น2ประเภทอีกใครใช้เกลือไอโอดีนอย่าใส่เต็มช้อนชานะคะ
ไม่ได้ไม่เค็มปี
เพราะเค็มปี ค่ะใส่ไปก่อน1 ช้อนชาแล้วเวลาเรา เคี่ยวแล้วเราค่อยมาชิมค่อยเติมทีหลังเกลือนะคะแล้วก็เป็นใส่หัวไชโป๊ลงไป
เที่ยวระดับไหนคะ
ค่ะ
เที่ยวระดับไหน
ระดับกลางค่ะ
ไม่ต้องเหนียวมาก
ก็ ยังไม่ต้องเหนียวตอนนี้คือเราเคี่ยวน้ำตาลปี๊บกับหอมเจียวกับเกลือไปก่อนค่ะแล้วก็ใส่หอมเจียวลงไปเคี่ยวไปสักพักนะคะพอเคี่ยวไปสักพักเราก็หมูสับลงไป พอหมูสับลงไปสักพักหนึ่งก็ถั่วลิสงทีนี้เราก็เคี่ยวจนได้ที่คือเคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำตาลเริ่มแห้ง ค่ะมันจะได้ระดับความเหนียวพอดี ค่ะมันจะได้ระดับความเหนียวพอดีแล้วจากนั้นเราก็ตักมาพักใส่ภาชนะพักไว้นะคะแต่สูตรหนูจะบอกว่า กลางคืนหนูปั้นไส้ก่อนนะ หนูปั้นไส้กลมๆนะ ปั้นไว้ก่อนแล้วหนูแช่ฟิตเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าถ้าแช่ฟิตแล้วมันจะแข็งโป๊กจริง
มันจะห่อได้
แล้วมันจะหอมปั้นง่ายถูกต้องปั้นง่ายค่ะปั้นง่ายก็คือเราถ้าเราทำขายมื้อเช้า เราปั้นไส้แช่ฟิตไปเลยนะคะแล้วก็ส่วนแป้ง ก่อนนอนเราก็แช่ทิ้งไว้เลยก็ได้ค่ะคือระดับแป้งเนี่ย ถุงประมาณถุง1 กิโล เอาครึ่งโลถ้าครึ่งโลมันก็จะได้ประมาณ
1 กิโล
ก็ ถ้าไส้ครึ่งโลตามสูตรนะคะไส้ครึ่งโลมันก็จะประมาณแป้งเกือบ2 กิโลอ่ะ แต่ว่าแป้งจะเหลือ แต่เวลาแช่เราแช่ไปหมดอยู่แล้วพอครึ่งโลเนี่ยมันจะได้ประมาณถ้ากล่องที่หนูทำวันนี้นะครึ่งโลมันจะอยู่ที่ประมาณ13 14 15กล่องแล้วแต่ขนาดมือที่เราปั้นด้วย ใช่ไหมคะ แล้วแต่มือแล้วแต่บางคนอาจจะไปทำ9 ลูก 20ก็ได้แต่เนี่ยหนูทำ10 บาทแค่นั้นแหละ ทีนี้ก็เลย ในการแช่แป้งสาคูก่อนนอนเราแช่ไปเลยค่ะการแช่คือให้น้ำใช้น้ำเปล่าธรรมดานะคะ แช่ระเดยระดับสาคูไป ข้อนิ้ว ต้องดูด้วยว่าเราทำกี่กล่อง
ข้อนิ้วอะไร
คนเดียวชี้ค่ะโอ้โห
มีขนาดนั้นเลยนะ
เอาถี่เลยค่ะ
เอาเลยอ่ะ
เพราะ
พี่ซื่อนิ้วอะไรนิ้วโป้ง
อ๋อ ไม่ ค่ะประมาณ
เอาใช่บางคนถนัดนิ้วโป้งจริงอ่ะ
ข้อนิ้ว ค่ะสูงจากสาคู
คนนิ้วกลาง
แต่ต้องระดับครึ่งโลนะคะแต่ถ้าเกินกว่านั้นเราค่อยเพิ่มทีหลังก็ได้
แค่สองก็สอง
คือเหมือนว่าเราใส่น้ำให้ทั่วสาคูไปก่อนแล้วเราดูความสูงของสาคูบางทีบางยี่ห้อมันไม่เหมือนกันอีก
อ่า
เพราะหนูใช้สาคูเป็นกิโลหนูไม่ได้ใช้ตองเจ็ด
จ้ะ
หนูไม่ได้ใช้ตองเจ็ดแต่นี้
อันนี้ก็เราทำน้อย
เพราะว่าแต่ละสาคูแต่ละยี่ห้อมันก็แตกต่างกันอีกแต่หนูใช้สาคูเป็นกิโล เป็นกิโลค่ะแล้วก็แช่น้ำเลยขึ้นไปประมาณ1ข้อนิ้วชี้ ดูว่าอืดขึ้นไปเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าบางท่านจะทำเป็นตากบตะเกียบนั่นคือแสดงว่าแช่ประมาณไม่เกิน2 ชั่วโมงที่เป็นตากบตะเกียบแล้วมันก็ไม่สุก มันไม่สุกแล้วมันจะไปสะสมอยู่ในผนังลำไส้เราเอง ค่ะแล้วมันก็จะปั้นไม่ติดด้วยใช่ค่ะเพราะถ้าแค่ระดับสาคูติดขึ้นไปพอเช้ามาเรานวด ได้ปกติถ้าเกิดมันแห้งไปแล้วก็ค่อยหยอดน้ำทีละนิดค่ะเอาไม่ต้องเปียกมากเอาแค่พอปั้นได้แล้วเวลาปั้นนะคะ เวลาปั้นก็มือต้องเปียกน้ำตลอด มือต้องเปียกน้ำแต่สูตรหนูใช้ต้มนะคะไม่ใช้นึ่งเพราะทำไมถึงไม่ใช้นึ่ง เพราะมันอยู่ตั้งแต่เช้าเย็นๆไม่ได้ เพราะบางท่านซื้อสาคูทำไมมันกระด้างแล้วแต่ของหนูอยู่เย็นเช้าเย็นได้หนูรับรองเพราะเนี่ยหนูต้มตั้งแต่เที่ยงคืนตอนนี้จะครึ่งวันแล้ว ใช่ไหมคะแล้วยังนิ่มอยู่ใช้ต้มค่ะต้มพอมันลอยคือสุกแล้วก็ตักใส่หอมใส่กระเทียมเจียวกับน้ำมัน แค่นั้นเสร็จพร้อมผักเครื่องเคียงเสิร์ฟได้ค่ะ
มีสอบถามเพิ่มเติมไหมสงสัย
มีสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ แช่ก่อนนอนก็ได้ถ้าต่ำถ้าจะไม่ให้เป็นถ้าอยากเป็นเม็ดสวยวันนี้นะคะแช่4 ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าแช่เกินกว่านั้นก็ได้แล้วแป้งที่เหลือก็สามารถใส่ตู้เย็นไว้ได้ด้วยไว้ปั้นต่อไปได้ด้วย เพราะแป้งที่แช่ตู้เย็นแล้ว
นอน5 ทุ่ม
ที่นวดแล้วแช่ตู้เย็นแล้วมาแล้วพอวันรุ่งขึ้นอีกเอาแป้งที่เหลือนะคะมาปั้นง่ายยิ่งกว่าแป้งที่เราแช่ใหม่นะ หนูบอกตรงๆแล้วที่ยิ่งไปเจอไส้ที่แช่ฟิตด้วยโอ้โหปั้นมันมือเลยแต่เมื่อเช้าหนูอุบิเหตุคือตู้เย็นหนูไปเลยหนูแถมมาอีก
เอา
ข้าวโพดคลุกเนย คือเราตอนเราได้ข้าวโพดใหม่ใช่ไหมคะให้เรารีบแกะแช่ฟิตถ้า
มันดูเหมือนง่ายไงแต่จริงๆแล้วมันก็
เรายังไม่ได้ขายเลย คือทั้งชีวิตนี้หนูทำดีอยู่สองอย่างนี่แหละสาคูกับโบคลุกเนย กับข้าวนี่ไม่เป็นสับปะรดเลยก็พอทานได้เพราะหนูทานไม่รสจัดทีนี้ก็ข้าวโพดละค่ะเวลาแกะคือ เรางัดข้าวโพดออกมาให้เป็นสองซี่เราจะแกะเป็นแถวง่ายเวลาแกะต้องเอาไอ้ที่สามเหลี่ยมที่มันติดจากตังนะคะมาออกด้วยนะไม่งั้นมันจะแหลมๆมันจะพันคอ และเวลาข้าวโพดเนยบางที่เขาใช้นึ่งแต่หนูใช้ต้มค่ะ
เทคนิคอีกแล้วเห็นไหม
หนูใช้ต้ม
ต้มมันจะกรอบ
เทคนิค
ต้มเพราะอะไร
ต้มมันจะกรอบ
ต้มแล้วเดือดประมาณ5 นาทีปิดแก๊สค่ะ แล้วก็น้ำมันต้องท่วมข้าวโพดนะคะ น้ำที่เราต้มมันจะซึมเข้าเม็ดข้าวโพดค่ะจะทำให้ข้าวโพดเต่งอยู่ตลอดเวลา
ถ้าเอาขึ้นจากนั้นมันจะเหี่ยว
แล้วสูตรในการคลุก หนูใช้เนยตาแซม ครึ่งช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะคือช้อนกินข้าวนะคะ เกลือปลายนิ้วค่ะใช้ช้อนที่ชงกาแฟอันเล็กๆอ่ะ ต้องดูด้วยนะคะว่าเกลือหนูใช้เกลือไอโอดีนนะหนูจะใส่ไปหน่อยหนึ่งตัดหวานนะคะแล้วก็น้ำตาล3 ช้อนชาอันนี้คือสูตรของหนู แล้วก็คลุกไปด้วยความร้อนนะคะเนยจะทำปฏิกิริยากับความร้อนแล้วจะละลายและจะไม่เลี่ยน นะคะพอคลุกเสร็จ ละลายได้ที่แล้วเราจะใส่นมไปครึ่งทัพพี หนูใช้ทัพพีในการคนนะคะนี่ค่ะต่อ1 แก้ว 1 แก้วก็คือเท่ากับ หนูใช้แก้วไอติมอ่ะ แก้วไอติมประมาณ6 ออนซ์ หนูขาย10 บาทอันนั้นอ่ะ ทุกวันนี้หนูขาย10 บาทวันจันทร์ถึงศุกร์หนูเป็นนักวิชาการศึกษาอยู่ที่นี่ แต่วันเสาร์หนูจะเป็นแม่ค้าตามตลาดนัด ขายลูกชิ้นกับข้าวโพดคลุกเนยนะคะ แล้วคุณแม่ก็จะขายขนมส่วนวันอาทิตย์ไม่ต้องพูดค่ะเป็นแม่บ้านค่ะเก็บกวาดซักผ้าเช็ดถูค่ะไม่มีวันว่างเว้นนะคะ
ชาวบาง ก็ ชื่อพี่น่านเนาะ มาอยู่ที่นานแล้วนะครับสละตำบลถูกยึดตำบลไปทีนึง ในสุดเราก็ได้ตำบลคืนมา ก็สละให้หน่อยนะหน่อยเขา เป็นคนท่าข้าวเขาย้ายมาก็เลยให้น้องเขาดูแลบางเกษมภาคหนึ่ง ดูยังไงไม่รู้ดูจนไปก่อนเลย ก็เลยต้องกลับมาดูเหมือนเดิมนะครับก็ชื่อที่นารงคำนินนะครับ
อยู่ตอนนี้อยู่
ชื่อเล่น ที่นาชื่อนา ชื่อพี่น่านนางฟ้าชื่อไอ้นาก็ได้ แล้วแต่จะเรียก
ไอ้อีสานแล้วแหละ
ก็ เป็นคนน่านนะครับเป็นคนจังหวัดน่านนะครับก็พอดีมา
บ้านเดียวกันน้องเล็ก
อยู่สุพรรณนะครับ
ไม่กลับหน้าแล้วล่ะค่ะ
บ้านก็ สงสัย
ติดสุพรรณแล้วไม่กลับแล้ว
วางไว้2 ปีจะกลับน่าน ครับก็มีบ้านอยู่นี่ครับวัดดาวนะครับ
ไม่กลับแล้วเห็นป่ะ
ปากของปิ๊กสร้างบ้านอยู่ที่ปากของปิ๊ก
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกหมู่เลยนะคะ ที่ เข้าร่วมประชุมในวันนี้ จริงๆแล้วเราก็จะเจอกันทุกปี ก็ต้องขอบคุณจริงๆที่ให้ความร่วมมือให้ความอนุเคราะห์ในการประชุมครั้งนี้